สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นทะเบียนบัตรเงินได้ของพนักงานค่ะ เราจะเข้าไปค้นหาตรงนี้เลยนะคะ P P R E M P P L กด Enter ค่ะ เข้าไปเปลี่ยนเดือน เป็นเดือน 2 แสดงยอดรวมพนักงานแต่ละคน กดแสดงค่ะ กดโอเคค่ะ กดเพื่อปริ้นเข้าไปดู อันนี้จะเป็น ของเป็นทะเบียนเงินเดือน ทะเบียนบัตรเงินได้พนักงานของนางสาวสุขใจ สถานภาพโสด อัตราเงินเดือน 50,000 บาท และจะ กดตรงนี้นะคะ เพื่อไปดูของคนที่2ค่ะ คนที่2ได้แก่นายดีจริงแน่นอนค่ะ และเข้าไปที่หน้าที่3 นี่คือนางสาว งามจริงดีพร้อม เมื่อเราเข้ามาต้องการที่จะพิมพ์เสร็จแล้ว เราก็กด ESC เพื่อออกจากหน้านี้ค่ะ กด Cancel ค่ะ รายการนี้ก็จบเพียงเท่านี้